เป็นรอบที่2แล้วค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้ง แกนนำคนเสื้อแดง เป็นแทบจะเป็น10คนเลยค่ะเข้ามาเป็นที่ปรึกษามาเป็นเลขารัฐมนตรี
อืม รวมกันทั้งหมดแล้วนี่เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
เข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก20คนน่าจะได้
อืม
อยู่ที่ประมาณนั้นคือตั้งแต่แกนนำระดับสูงไปจนถึงแบบว่าก็ไล่ๆลงไปอะค่ะ
ครับ
ทีนี้ที่น่าสนใจวันนี้ไฮไลท์เลยเนี่ย ดิฉันมองว่ามีอยู่4ท่านเรายกมา4ท่านแล้วกัน
อืม
ท่านแรกก็คือคุณชินวัฒน์หาบุญพาส คุณตุลสถิตจำเขาได้ไหมคะ
ครับ
เขาเคยเป็นประธานชมรมผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ของคนขับแท็กซี่
อืม อืม
วันนี้เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คมนาคม
สายตรงตรงสายที่เขา
อืม
ทำงานกับแท็ก
ที่ปรึกษานี่ก็เงินเดือนก็หลายหมื่นอยู่ใช่ไหมฮะวันนี้เห็นบางฉบับลง
เท่าที่เช็คดู เงินเดือน ประมาณ 45,000 บาท
ครับ
ถ้ายังไม่ได้ปรับเมื่อปีที่แล้วนะคะดิฉันพยายามหาข้อมูลอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วมีใครอีกครับ
ท่านต่อไปนี่ที่กระทรวงมหาดไทยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม อืม
หัวหน้ากาดนปช. คุณอารีในไกลนารา
ครับ
ที่เป็น เลขานุการของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ
แล้วก็มีคุณเจ๋งดอกจิกที่เรารู้จักกันคุ้นชื่อจริงก็คือคุณยศวริศชูกล่อม
อืม
เป็นเลขาของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคือเป็นเลขาของคุณฐานิตเทียนทอง
อืม
ก็เป็นอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นแกนนำคนเสื้อแดงที่เชียงใหม่คุณเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุล คนนี้ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ
ค่ะทีนี้คุณตุลสถิตมอง การตัดสินใจของรัฐบาลที่ให้คนเสื้อแดงเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ตั้งไปล็อตหนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะคุณตุลสถิตมองยังไงคะ
คือผมมองสองจุดนะฮะจุดแรกก็คือ มันไม่ผิดอะไรที่จะเอาคนเสื้อแดงเข้ามาเพราะว่าจริงๆคนเสื้อแดง
ในแง่กฎหมายไม่ผิดแน่
ทุก ทุกคนก็บอกกันอยู่แล้วว่าผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือคนเสื้อแดงไอ้คำจำกัดความของคนเสื้อแดงนี่มันกว้างมากเหลือเกินเพราะจนที่ว่า ถ้าเกิดเขาไม่เอาคนเสื้อแดงมาเขาคงไม่สามารถที่เอาใครมาได้อันนี้นี่ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติเป็นพรรคการเมืองไหนการเมืองที่ไหนเขาก็
ค่ะ ก็ต้องเอาคนที่สนับสนุนเข้ามา
คงจะทำกันแบบนี้ฮะ แต่จุดที่สองที่อยากจะมองคือว่าทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยต้องระวังการ ตกเข้าไปในที่อยากจะเรียกว่ากับดักของคุณอภิสิทธิ์ คือ รัฐบาลที่ดูเหมือนกับว่า น้ำหนักเนี่ยเทลงมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะในองค์ประกอบของการเมืองของรัฐบาลเนี่ย
อืม
รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ดูจะเป็นแบบนี้เหมือนกันคือ ข้างหนึ่งบอกว่าอยากจะปลองดอง
อืม
แต่ข้างหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบของรัฐบาลเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ปลองดอง
คือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นคนบอกเองช่วงนั้นให้เหตุผลในการที่ไม่ตั้งคนเสื้อแดงมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ ครับ
เหตุผลสำคัญบอกว่าก็ต้องการให้บรรยากาศความปลองดองมันเกิดขึ้น
ดีขึ้นครับ แต่ตรงนี้ก็อาจจะเข้าใจว่าพอตรงนั้นไม่ได้ทำอะไรเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ต้องให้บ้าง
มันก็ต้องคือทางการเมืองก็ต้องเข้าใจพรรคเพื่อไทยอยู่นะฮะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรตรงนี้เลยเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ ความสัมพันธ์กับคนเสื้อแดง
ความสัมพันธ์กับคนเสื้อแดงก็จะลำบากเหมือนกันนี้เราต้องเข้าใจ
ค่ะ
ฮะอันนี้ผมมองว่า ทำได้ไหมเนี่ยทำได้แล้วก็ ติดอยู่ที่เดียวว่าถ้าเกิดคนที่เอาเข้ามา 20-30 คนเนี่ยถ้าไม่มีเป็นพวกที่ไม่มีคดีเนี่ยผมว่าโอเค
อืม
ยังไงก็คือคนเขาอาจจะมีบทบาทในเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งก็เป็นสิทธิ์ ของประชาชนที่จะมีสิทธิ์ที่เขาเคยมีประวัติการต่อสู้อะไรมาเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างหนึ่งเราก็มีคุณ <laughs> อย่างคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิอยู่ในสภาแล้วด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมามองถึงจุดนี้ว่า
อืม
ผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือว่าเลขารัฐมนตรีจะเป็นคนเสื้อแดงอันนี้มันก็ไม่ถึงกับเป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โต
ค่ะ
เว้นไว้เสียแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลอย่างที่บอกว่าตกไปอยู่ในกับดักของพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยเจอมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยลำบากในเรื่องของการปรองดอง
อืมหมายถึงว่าซ้ำรอยที่ประชาธิปัตย์เคยทำ
ใช่ ครับใช่ฮะ
คือความสัมพันธ์ของประชาธิปัตย์กับเสื้อเหลืองที่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหามาตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ประชาธิปัตย์กับเสื้อแดงโดยตรงเลยเพราะเสื้อแดง
อืม
คุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกวันแรกก็ประกาศนโยบายปรองดองวันแรกแต่ว่าองค์ประกอบของการเมืองในฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเป็น ตัวต่อ
ที่จะปลองดองได้
ที่จะต่อสายกับอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเสื้อแดงเอาเข้ามาไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาเข้ามาแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์กับอีกฝากหนึ่งเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะปรองดองได้เนี่ยมันก็ปัญหาก็จะวกกลับมาที่รัฐบาลเอง ครับ
อืมอันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งที่ มีความกังวลกัน
ครับ
คือในแง่ความเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยก็คือแล้วแต่มุมมอง
ผมมองว่าก็โอเคทำได้นะฮะเหมาะสมก็คือว่าเขาเสื้อแดงก็คือผู้สนับสนุนของพรรคของรัฐบาลอยู่แล้วการที่เอาเสื้อแดงมามันก็โอเคนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมอยากจะติงก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยซ้ำไปเรื่องอย่างเรื่องสื่อเรื่องอะไรเนี่ยที่น่าจะเป็นห่วง เกี่ยวกับคนเสื้อแดงมากกว่าเรื่องเข้ามาอยู่ในรัฐบาลนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยโอเคข่าวเรื่องสื่อที่มีการกล่าวหาว่าคุกคามหรือว่าอะไรเนี่ยนะฮะตอนที่ เสื้อแดงอยู่กับฝ่ายค้าน มันไม่เท่าไหร่
อืมถูกต้อง
คนฟังเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเหยื่อความรู้สึกว่าคือคนเสื้อแดงเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นเขาจะ react กับสื่อกับอะไรเนี่ย มันพอเข้าใจได้
อืมแต่วันนี้อยู่ในฝ่ายที่มีอำนาจ
มันพอรับ ใช่ฮะตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะอย่างวันนี้คุณธิดาออกมาพูดดีมากว่า มีสิทธิ์ที่จะทำมีสิทธิ์ที่จะ ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับสื่อ แต่การออกมาเนี่ยต้องระวังว่าออกมาแล้วคนจะไปตีความผิดหรือเปล่า
เป็นลักษณะของการคุกคามหรือเปล่าค่ะ
คุกคามหรือเปล่า ครับใช่
ก็เป็นคือจริงๆแล้วมันเป็นเส้นที่ทางรัฐบาลเองก็จะต้องแบ่งแล้วก็กำหนดเส้นนี้ให้ดีๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกินไปนิดนึงมันก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณตุลสวิทย์พูดไปก็คือว่าเป็นลักษณะของการคุกคามค่ะ
บางๆเป็นเส้นครับ